อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียน อ่าวิชาวิทยาศาสตร์นะคะในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ในสิ่งแวดล้อมนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวครูขออนุญาตทบทวนนะคะเรื่องครั้งที่แล้วนะคะเรื่องของโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตนะคะกับแหล่งที่อยู่อาศัย นะจากภาพนี่ครูมีภาพสัตว์มาให้สามชนิดนะคะตัวนี้คืออะไรเอ่ยอูฐนะคะ ตัวนี้อูฐ อ่า ตัวนี้เป็นปลาตีน ลายมือน่ารักหน่อยนะลูกนะ อ่าอุ้ย แล้วก็ตัวนี้เป็นกวาง เขาให้นักเรียนดูนะคะว่าสัตว์สามชนิดนี้นะคะมีโครงสร้างร่างกายอย่างไรเช่นอูฐเห็นไหมมี สัปดาห์ที่แล้วก็จะมามีขนตายาวมีหนอกเอาไว้เก็บน้ำอ่าโครงสร้างร่างกายแบบนี้ควรอยู่ที่ไหน นะคะปลาตีนพัฒนาครีบด้านข้างตัวเนี่ยให้เป็นเหมือนเท้าใช้แทนเท้าได้ นะคะ กวางมีขา นะมีขาสี่ขาควรอยู่ที่ไหนขนไม่เยอะมากด้วยนะคะคำตอบคืออะไรอูฐนะคะเหมาะกับอยู่กับทะเลทรายนะคะเพราะว่าอูฐเนี่ยปรับสภาพร่างกายของเขาเนี่ยให้เหมาะกับการอยู่ที่ทะเลทรายว่ามีหนอกเอาไว้เก็บไขมันนะคะมีขนตายาวเพื่อเอาไว้กันทรายนะคะลมเวลาลมพัดแล้วทรายจะเข้าตา นะคะส่วนปลาตีนเราจะพบกันที่ป่าชายเลนนะคะบริเวณอ่าวกอไก่ของประเทศไทยนะคะเขาวิวัฒนาการร่างกายของเขาเนี่ยให้ครีบด้านตัวเนี่ยสามารถใช้เดินแทนได้นะคะแล้วก็มีอาหารที่เรียวนะคะเพื่อส่งมีกำลังส่งให้เขาสามารถเดินบนเลนได้เพราะเนื่องจากสภาพระบบนิเวศของป่าชายเลนเนี่ยจะมีน้ำขึ้นน้ำลงวันละสองรอบนะคะเขาจะไม่ได้อยู่ในน้ำตลอดเวลาเขาจะต้องอยู่บนเลนด้วยฉะนั้นโครงสร้างของร่างกายเขาจึงเปลี่ยนไปนะคะให้เหมาะสมกับแหล่งที่อยู่ของเขา สามกวางกวางอยู่ที่ไหนง่ายมากป่าไม้นะคะต้องใช้ป่าไม้ในการพรางตัวจากศัตรูต่างๆนะลูกอ่าต่อมา อ่าจากตัวอย่างนี้นะคะในหนังสือเรียนเรานะสิ่งมีชีวิตอย่างที่ครูได้บอกไว้นะคะสิ่งมีชีวิตเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งคือ กลุ่มที่สองสัตว์รวมถึงเราด้วยนะ เราซึ่งเป็นคนเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย และกลุ่มที่สามคือกลุ่มที่ไม่ถูกจัดอยู่ในพืชและสัตว์เลยนะคะ เช่นพวกอะมีบาแบคทีเรียพวกนี้นะคะ จะมีอยู่ด้วยกันสามกลุ่ม ทีนี้เขาจะมาหาเรื่องของโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตประเภทพืช เขาก็เลยเอาผักบุ้งไทยกับผักชีมาทำการทดลองนะคะ โดยการนำพืชทั้งสองชนิดนี้จุ่มลงไปในน้ำแล้วสังเกตผล อ่า เรามาดูผลลัพธ์กันค่ะ ผักบุ้งไทยจากการดูด้วยสายตานะคะ เราจะพบว่าผักบุ้งไทยนั้นมีลำต้นกลวง หมายถึงตรงกลางลำต้นมีช่องว่างนะคะ มีโพรงอากาศสามารถให้อากาศผ่านได้ ส่วนผักชีเนี่ยลักษณะของพืชเนี่ยจะเป็นลำต้นตันและตั้งตรงนะคะ เมื่อนำพืชทั้งสองชนิดนี้นะคะ ลงไปในน้ำสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร อ่า คืออะไรคะ ผักบุ้งไทยจะลอยน้ำนะคะ และผักชีไม่ลอยน้ำ สาเหตุที่ผักบุ้งไทยลอยน้ำเพราะว่าอะไร เพราะว่าลำต้นของเขานะคะ มีลักษณะโครงสร้างลำต้นกลวง กักอากาศไว้ภายในได้ เมื่ออากาศผ่านภายในได้เนี่ย ก็เลยทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะลอยน้ำได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ผักบุ้งเนี้ยไปอยู่บนดินนะ เขาก็จะลำต้นตรง อ่า แล้วก็เลื้อยได้นะคะ ต่อมาผักชีเนี่ยจะมีลำต้นลักษณะโครงสร้างของเขาคือตันตรง เติบโตได้ดีบนบกนะคะ ถ้าอยู่ในน้ำจมแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของโครงสร้าง โครงสร้างของพืช โครงสร้างของสัตว์ โครงสร้างของสิ่งมีชีวิต ที่มันมีความสัมพันธ์กับแหล่งที่อยู่อาศัยของเขานะคะ ทีนี้ในสัปดาห์นี้เรามาต่อเรื่องของความสัมพันธ์ในสิ่งแวดล้อมกัน อ่า ดูภาพค่ะ จากภาพมีสัตว์สามชนิดนะคะ อยากจะรู้จังเลยว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมีความสัมพันธ์กับอะไรอย่างไรนะคะ ภาพแรก ภาพที่หนึ่ง เป็นภาพของเต่าทะเลนะคะ เต่าทะเลนะ แป๊บหนึ่งนะคะลูก อ่า เป็นภาพของเต่าทะเลกับอะไรเอ่ย กับผืนทรายนะคะ เป็นเต่าทะเลกับผืนทราย อ้าว เต่าทะเล กับชายหาดนะคะ อ่า เป็นความสัมพันธ์แบบใด เขียนช้ามาก เป็นความสัมพันธ์แบบสิ่งมีชีวิตนั่นก็คือเต่าทะเลนะคะ กับสิ่งไม่มีชีวิตก็คือหาดทรายนะ เลือกข้อนี้ อันที่สองนกฮูกกับโพรงไม้ อ่า เป็นความสัมพันธ์แบบไหน เมื่อกี้ในชั่วโมงออนไลน์นะคะ เพื่อนๆก็จะตอบผิดไปบ้าง บอกว่าตัวต้นไม้เนี่ยเป็นสิ่งไม่มีชีวิต อย่าลืมว่าพืชเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน หมายความว่าความสัมพันธ์ของ ตัวนกฮูกกับโพรงไม้นั้นเป็นความสัมพันธ์แบบสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตค่ะ อ่า ภาพที่สามนกกระยางกับ ปลาเนี่ยปลานะลูกอาจจะมองไม่ค่อยเห็นปลา เป็นความสัมพันธ์แบบสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต ทีนี้เรามาดูค่ะว่าความสัมพันธ์ของเจ้าสามตัวเนี้ยมันเป็นแบบไหนอย่างไร
การระเบิดของภูเขาไฟถือเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่มักจะสร้างปัญหาให้กับสัตว์ต่างๆ ลาวาและเถ้าภูเขาไฟทำลายถิ่นที่อยู่ของสัตว์เหล่านี้ อย่างไรก็ตาม พบว่าในอุทยานแห่งชาติเซเรนเกติของแอฟริกาตะวันออกมีเรื่องราวที่ต่างออกไป การระเบิดของภูเขาไฟที่นี่ส่งผลดีต่อสภาพแวดล้อม นั่นเป็นเพราะเถ้าภูเขาไฟที่ตกลงมาอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ฟอสฟอรัสและแคลเซียม มันช่วยทำให้ดินให้มีธาตุอาหารที่สมบูรณ์เหมาะสำหรับพืชเหล่านี้ เมื่อฝนตกลงมาในฤดูฝน หญ้าก็จะงอกขึ้น ซึ่งหญ้าเหล่านี้ถือเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการมากที่สุดในทวีปแอฟริกา วัวที่อพยพมาถึงบริเวณนี้จึงได้รับประโยชน์จากแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์นี้ ภายใต้ร่มเงาของภูเขาไฟ พวกวัวได้ให้กำเนิดหรือออกลูกของมันที่นี่ สารอาหารในหญ้าที่แม่วัวกินถูกส่งผ่านไปยังนมแม่ ทำให้ลูกวัวเติบโตอย่างรวดเร็วและแข็งแรง สัตว์กินหญ้าอื่นๆ ก็พากันมารวมตัวในทุ่งหญ้าอันเขียวชอุ่ม รวมถึงละมั่งและม้าลายหลายแสนตัว ไม่น่าแปลกใจเลยที่การรวมตัวของบรรดาสัตว์กินหญ้าเหล่านี้ จึงเป็นที่ดึงดูดของสัตว์กินเนื้อที่หิวโซ เสือชีต้าตัวนี้ต้องให้อาหารแก่ลูกทั้งหกตัวของมัน วิลเดอบีสต์หนุ่มช่างเหมาะเจาะที่จะเป็นอาหารมื้อนี้ สัตว์เหล่านี้ได้รับประโยชน์จากสภาพแวดล้อมที่มีลักษณะเฉพาะซึ่งเกิดขึ้นจากภูเขาไฟ พวกมันมาที่นี่เพื่อกินหญ้า เพื่อออกลูก และเพื่อล่าอาหาร เมื่อทุกภารกิจเสร็จสิ้น ก็ได้เวลาที่จะงีบหลับพักผ่อนกันบ้างแล้ว
อ่า จากคลิปนี้นะคะเป็นเหตุการณ์การระเบิดใช่ไหมคะของภูเขาไฟระเบิดนะคะอ่าความสัมพันธ์ของสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะในเรื่องของถิ่นที่อยู่นะที่ประเทศไหนเอ่ยอุทยานแห่งชาติเซเรนเกติแทนซาเนียแอฟริกาตะวันออกนะคะเกิดภูเขาไฟระเบิดขึ้นมาสิ่งที่เมื่อภูเขาไฟระเบิดขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่ได้จากภูเขาไฟระเบิดนอกจากกรดกำมะถันแล้วกำมะถันต่างๆที่ล่องลอยในอากาศแล้วนะคะสิ่งที่จะสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมก็คือจะมีแร่ธาตุต่างๆนะคะมากับการระเบิดเหล่านี้ด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นฟอสฟอรัสและแคลเซียมนะคะแร่ธาตุเหล่านี้นะคะจะตกอยู่ตามพื้นดินนะคะเมื่อมีฝนตกลงมาอ่าก็จะทำให้แร่ธาตุต่างๆนะคะซึมลงสู่ดินนะคะพืชพันธุ์ต่างๆก็เจริญเติบโตงอกงามขึ้นมาได้โดยอาศัยแร่ธาตุต่างๆเมื่อมีพืชพันธุ์ต่างๆมากมายสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะสัตว์ป่านะคะที่เป็นสัตว์ประเภทกินพืชก็จะมารวมกลุ่มกันอ่าแล้วก็อาศัยพืชผักเหล่านี้นะคะพืชพันธุ์เหล่านี้หญ้าต้นไม้ต่างๆเป็นแหล่งอาหารของเขาและเมื่อมีสัตว์เหล่านี้รวมตัวกันมากขึ้นนะคะสิ่งที่จะเกิดคืออะไรอ่าจากคลิปนะคะเห็นไหมมีการดำรงชีวิตอยู่และมีการออกลูกอะไรสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเราจะเจอสัตว์กินเนื้อนะคะเราจะเจอสัตว์กินเนื้อมาพวกนี้เป็นสัตว์กินหญ้าทั้งหมดเลยเห็นไหมนี่เหล่านี้นะคะอ้าวสัตว์กินเนื้อจะมาแล้วอ้าวก็จะเกิดสัตว์กินเนื้อขึ้นมาเพราะว่าอาหารเขาอยู่ตรงนี้นะคะอาหารของสัตว์กินเนื้อคือสัตว์กินพืชเขาก็ต้องกินเพื่อดำรงชีวิตเหมือนกันนะคะสัตว์กินเนื้อก็จะทำการล่านะคะล่าเหยื่อเหล่านี้มาเป็นอาหารไปเลี้ยงลูกเหมือนกันนะคะก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ของอ่าสิ่งแวดล้อมหนึ่งนะคะบนโลกนี้นะอ่าจากคลิปวิดีโอที่เราได้ดูกันไปนะคะสิ่งที่บอกเราคืออะไรความสัมพันธ์นะคะในแต่ละสิ่งแวดล้อมนะคะหรือสิ่งแวดล้อมใดสิ่งแวดล้อมหนึ่งนะมีความสัมพันธ์หลากหลายรูปแบบมากนะคะครูเปิดหน้าหนังสือแป๊บหนึ่งอ่า อ่าความสัมพันธ์อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะผึ้งกับดอกบัวเห็นไหม มีความสัมพันธ์กันแบบไหนผึ้ง อาศัยน้ำหวานในดอกบัวเป็นอาหาร ดอกบัวอาศัยผึ้งในการช่วยขยายพันธุ์ในการสืบพันธุ์นะคะ นกกระยางกับปลาสัมพันธ์กันแบบไหนสัมพันธ์กันแบบปลาเป็นอาหารให้นกกระยาง นะคะ นกทำรังบนต้นไม้มีความสัมพันธ์อย่างไรนกใช้ต้นไม้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยเป็นแหล่งสืบพันธุ์แล้วก็เป็นแหล่งสำหรับเลี้ยงดูลูกของเขานะคะ อ่าเดี๋ยวครูจะเปิด สามมิติให้ดูนิดนึงนะคะเป็นวงจรชีวิตของปลาเทราต์นะคะ นี้เอามาฝาก Rainbow Trout นะคะ Life Cycle อ่าปลาเทราต์เป็นไข่ก่อนเห็นไหมในสิ่งแวดล้อมหนึ่งในน้ำบ่อน้ำแห่งไหนแห่งหนึ่งหรือในทะเลที่ไหนที่หนึ่งนะคะปลาเทราต์จากนั้นก็กลายเป็นตัวอ่อนลูกปลาที่ยังมีถุงไข่อยู่จากนั้นกลายเป็นลูกปลาแล้วก็เป็นปลาเทราต์นะคะ Rainbow Trout เต็มวัย นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของสิ่งมีชีวิตนะคะในสิ่งแวดล้อมหนึ่งนะอ่ะทีนี้เรามาดูหนังสือกันต่อค่ะ ความสัมพันธ์นะต่อไปนี้เราจะเรียกสิ่งมีชีวิตตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปที่มาอาศัยอยู่ร่วมกันเราจะเรียกเขาเขาว่ากลุ่มของสิ่งมีชีวิตนะคะกลุ่มของสิ่งมีชีวิตนะ จำไว้เลยสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตนะคะสัตว์พืชถ้ามาอยู่ร่วมกันเกินสองชนิดขึ้นไปเราจะเรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตมีอยู่ด้วยกันสี่รูปแบบนะคะแบบที่หนึ่ง เป็นแบบ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยก็หมายความว่าเสือใช้ป่าเป็นที่อยู่อาศัยนกใช้ต้นไม้เป็นที่อยู่อาศัยช้างใช้ป่าเป็นที่อยู่อาศัยผึ้งใช้ต้นไม้เป็นที่อยู่อาศัยนะคะ ความสัมพันธ์แบบที่สอง นะคะเป็นความสัมพันธ์ของแหล่งอาหารนะคะก็คือแหล่งอาหารของสิ่งมีชีวิตทั่วไปที่อยู่ตามธรรมชาติทุ่งหญ้าแม่น้ำนะคะ อ้าวนกกินปลาเป็นอาหารเห็นไหมความสัมพันธ์แบบนี้เสือกินกวางเป็นอาหารและกบกินตั๊กแตนเป็นอาหารอันนี้เป็นรูปแบบของความสัมพันธ์แบบที่สองนะคะแบบที่สามนะคะเป็นความสัมพันธ์ด้านแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อน นกทำรังบนต้นไม้เห็นไหมคะแล้วก็คลอดลูกเสร็จก็ลูกที่ยังบินไม่ได้ก็ต้องเลี้ยงเอาไว้ในโพรงไม้แม่ก็หาอาหารมาให้ทานนะ และความสัมพันธ์สุดท้ายนะคะ ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตคือ เขามีความสัมพันธ์กันในเรื่องของแหล่งหลบภัย ปลาการ์ตูนนะคะ หรือสัตว์น้ำตัวเล็กๆใช้ปะการังกับดอกไม้ทะเล เป็นที่หลบซ่อนตัวจากสัตว์ที่จะมากินเขา สัตว์ป่าใช้ป่ารกทึบนะคะ เป็นที่หลบภัยจากสัตว์กินเนื้อหรือแม้กระทั่งมนุษย์ที่เข้ามาล่านะคะ อันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ ทีนี้ มีอีกความสัมพันธ์หนึ่งก็คือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตได้แก่พืชสัตว์นะคะ แล้วก็พวกอีกจำพวกหนึ่งที่ครูพูดเช่นพวกอะมีบาแบคทีเรียกับกับอะไรกับสิ่งไม่มีชีวิต เช่นอะไรบ้างคะ เราใช้อากาศในการหายใจ ใช้ดินใช้หินในการอยู่อาศัย ทีนี้เรามาดูค่ะว่ามันมีสิ่งไม่มีชีวิตที่เราไปมีความสัมพันธ์ด้วยเนี่ยกี่แบบนะอ่ะแสง อันดับแรกเลยคือแสง ทุกคนที่เป็นสิ่งมีชีวิตคนสัตว์นะคะ ใช้แสงในการสร้างอาหารเห็นไหมพืช คนก็ใช้แสงนะคะ เพราะว่าคนต้องได้รับวิตามินดี วิตามินดีได้รับจากแสงอาทิตย์ สอง อากาศทุกคนต้องใช้อากาศในการหายใจ เพราะเราต้องอาศัยก๊าซออกซิเจนในการหายใจนะคะ สาม อุณหภูมิค่ะนะคะ อุณหภูมิมีความสำคัญกับสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดไม่เหมือนกัน เช่นหมีโปโลนะ เรา หรืออูฐอย่างนี้นะคะ อ้าว ต่อมา สิ่งไม่มีชีวิตอีกจำพวกหนึ่ง อ่า น้ำสำคัญเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ หรือเป็นแหล่งอาหารให้กับสิ่งมีชีวิตต่างๆ รวมถึงเราที่ที่เป็นคนด้วย เราก็ต้องใช้น้ำในการดำรงชีวิต ขาดอาหารได้เจ็ดวัน แต่ขาดน้ำสามวันเราจะเสียชีวิตทันที เห็นไหมคะ และอันสุดท้ายนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตที่มีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตก็คือดินและแร่ธาตุ หนึ่ง เป็นที่อยู่อาศัยของพวกสัตว์ สัตว์ใต้ดินมด อ่า ได้นะคะ แมลงต่างๆ และก็เป็นแหล่งของแร่ธาตุที่สำคัญของพืชและสัตว์บางชนิดด้วยนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ อย่างที่เดี๋ยวครูจะขอสรุปนะคะ วันนี้เราได้พูดถึงเรื่องอะไรไป วันนี้เราพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต จากเนื้อหาวันนี้นะคะที่เราได้เรียนไปนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ในสิ่งแวดล้อม เราก็จะสามารถสรุปได้ดังนี้นะคะ ความสัมพันธ์ในสิ่งแวดล้อมเนี่ย เราจะแยกออกเป็นหนึ่งสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต สอง สิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต ครูย้ำนะคะ ย้ำเลยว่าสิ่งมีชีวิตนะ แบ่งเป็นสามกลุ่มนะคะ หนึ่ง พืช สอง สัตว์ สาม คือสัตว์ที่เราไม่จำกัดอยู่ในทั้งพืชและสัตว์เลย เช่นพวกแบคทีเรีย อะมีบา นะคะ ซึ่งความสัมพันธ์ของกลุ่มแรกนะคะ ของกลุ่มแรก สิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ จะแบ่งความสัมพันธ์ออกเป็นสี่ลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งคือแหล่งที่อยู่อาศัย ก็คือใช้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย แบบที่สองคือใช้เป็นแหล่งอาหารสัมพันธ์กันแบบเป็นอาหารให้กับอีกตัวหนึ่งนะคะ เช่น ยีราฟกินพืชนะคะ เสือกินกวางอย่างนี้นะคะ แบบที่สามคือใช้เป็นแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อนนะคะ ก็เช่นตัวอย่างที่เราคุยคุยไปนะคะ ก็คือลูกนกใช่ไหม ทำรังบนต้นไม้ แล้วก็เลี้ยงลูกอ่อนจนกว่าลูกเนี่ยจะแข็งแรงบินได้ แล้วก็หาอาหารได้เองนะคะ แล้วก็แบบที่สี่คือใช้เป็นแหล่งหลบภัย ก็เช่นปลาการ์ตูน ปลาเล็กปลาน้อยในทะเลนะคะ ที่ใช้ดอกไม้ทะเลกับปะการังในการหลบซ่อนตัว หรือสัตว์ป่าต่างๆนะคะ ที่มักจะซ่อนตัวอยู่ในป่ารก หนีกับ อ่า หนีสัตว์กินเนื้อหรือมนุษย์ที่เข้าไปล่านะคะ ในส่วนของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ มีความสัมพันธ์ห้าอย่างนะ สิ่งมีชีวิตไปมีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตห้าอย่างได้แก่แสง แสง พืชใช้ในการสังเคราะห์อาหารใช่ไหมคะ ใช้แสงสังเคราะห์ออกมา มีอาหารกินนะ แสงคนใช้อะไร คนใช้ประโยชน์จากแสงหนึ่งนะคะ การดำรงชีวิตนะคะ แล้วก็การได้รับวิตามินดีจากแสงแดดนะ สัตว์ก็เช่นกันนะคะ สองนะคะ คืออากาศหรือออกซิเจนนะคะ สิ่งมีชีวิตทุกอย่างเนี่ยจะต้องใช้แก๊สออกซิเจนในการดำรงชีวิต เพราะฉะนั้นจัดเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลย ต่อมาน้ำนะคะ น้ำเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยให้สัตว์ให้สิ่งมีชีวิตประเภทต่างๆ เป็นนะ อ่า เป็นอาหารให้กับสิ่งมีชีวิตบริโภค ขาดน้ำได้ สามวันเสียชีวิต อาหาร เจ็ดวันเสียชีวิตนะคะ ต่อมาในลำดับที่สี่เป็นอุณหภูมินะคะ <coughs> อุณหภูมิมีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตก็คือ อ่า สิ่งมีชีวิตต้องการอุณหภูมิที่เหมาะสมกับโครงสร้างร่างกายของเขา เขาจึงสามารถที่จะเติบโตได้ดีนะคะ และอันสุดท้ายดินและแร่ธาตุนะ ดินเป็นที่อยู่อาศัยให้กับต้นไม้ เป็นแหล่งเก็บแร่ธาตุต่างๆ ให้กับพืชให้กับสัตว์ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้นักเรียนนะคะไปทบทวนเนื้อหาในหนังสืออีกครั้งหนึ่งนะ วิชาวิทยาศาสตร์ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะไม่มีภาระงานไม่มีการบ้านให้นะคะ แต่อยากให้เด็กๆกลับไปศึกษาในหนังสือนะคะ หรือตามแหล่งความรู้ต่างๆ เช่น YouTube นะคะ เหล่านี้นะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มเติมความรู้ให้กับเราค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ